อยู่นี่เขาทรงซ้อทรงเอทรงส่ง อยู่นี่ไม่ได้ผมเนี่ยทรงเปียก
โอ้
ตามทัน
ยากไอ้เหี้ย
ตามไม่ทันมันตายไง
ครับวันนี้อั้น สะเดิดมา on tour นะครับผม กับไก่มาเล่ ผู้ชายเจ้าชู้
จะชูเหี้ยอะไร ต่อไปทักทายพี่น้องชาว อั้น สะเดิดหน่อย
อื
สวัสดีครับ
ม
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีบอ
สบายดีบอ
อื
สุขซ่าบอ
ม
สวัสดีครับชาวคณะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้มาเที่ยว เที่ยวเกาะล้าน เพิ่งมาถึงฮะมากับฝน
ตอนแรกคิดว่าจะอากาศดี แมงมรสุม มรสุมฮะ
หาดนี้ได้เลยนะฮะหาดเทียนหาดเทียนนะครับหาดเทียน เทียนไข
เทียนไขวานิชด้วย
เดี๋ยว
สวยงาม
เราไปต่อกันเลยนะครับ
นะ นี่สมาชิกฮะ ทุกคนเหมือนกับ enjoy กับ คลิปนี้ฮะเออมีเรือใบเรือใบมีเรือใบ เห็นปะซูมซูมซูมได้โอ้ย สวยงามฮะ
ชินมิวสิก
สวิชชินมิวสิก
ตายจริงนะเนี่ยตายจริงด้วย
อยากกินเลป่ะ
เลเลล็อกเหรอ
เลมิสลิโอ ครับ
อันนี้เมาเมาดึกๆแล้วเดินมาไม่ได้นะ
ใจ
ไปก็ยัง ไม่มีนะครับแบบกลุ่มกลุ่มเดินได้ไหวๆไม่มีนะครับผม
ครับ
นี่มันไม้แบบนี่เหรอ
เฮ้ย
ไปให้
ไงฮะ enjoy ป่ะ
จอสุด
อ๋อ นี่ฮะโอ้ยหาดสวยงาม
อันนี้เขาเรียกว่าไม้อะไรรู้ป่ะ
ไม้อะไร
ไม้ไททัน มุกมาเต็ม
ไปเอาไปไป ครับโอ้ยบรรยากาศดี
กับอั้น สะเดิด on tour วันนี้
อ่า
ทัวร์ที่ไหนครับ
เอารถ
เอ้ยอันนี้ช่างภาพปะเนี่ย
ข้างล่างข้างล่าง
ครับเดี๋ยวจะพาอั้น สะเดิดไปครับวันนี้ฮะเดี๋ยวไปดูกันอีกที
มันย้อนแสง
มันมีหลายหาดอ่ะ
เกาะอะไรเกาะนี่ชื่อเกาะอะไรนะครับ
ทุกคนดูมีความสุข จำไม่ได้อ่ะแต่ทุกคนดู
ไม่ไม่ไม่หาดหาดนี้
ขาดอะไรไม่รู้อ่ะแม่ครับตอนนี้
หาด
<laughs> ผมเกาะอะไรไม่รู้ผมเกาะแม่กินนะ ทุกคนนะเขาดูเหมือนกับอ่าอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งนะกับเพื่อนฝูงแต่ดูน้องผมคนนี้ฮะ ดูเหมือนจะอินดี้นะแนท
ครับ
ดูเหมือนจะอินดี้ไปนะ คนอื่นเขามีรองเท้าฮะ
ไม่มีอะไรเลย
มีแต่ตังค์มาก็พอแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปดูหาดต่อไปเราจะ ไปทั่วเกาะเลย
วันนี้ก็วันเกิดของน้องไต่นะครับ อาจารย์ไต่มาเล่นะครับ ผมก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว มีเมียน้อย เยอะหน่อย แล้วก็ ขอมีความสุขมาก
วันนี้นะครับก็เป็นวันเกิดเพื่อนไต มาเล่ก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรง
สุขสันต์วันเกิดครับพี่ไต ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็เรื่องผู้หญิงเมื่อคืนเนี้ยก็ขอให้สมหวังนะครับ มีความสุข ครับ
ขอให้เป็นคนดีไม่ห่างเหิน ขอให้คนเป็นคนเดินไม่ห่างสี สีที่ว่านี้คือสีที่เป็นมงคล อย่าเดินห่างจากความมงคลนะ สาธุโยมขอให้พระทรงอวยพร
ครับวันนี้อั้น สะเดิด on tour ไปเที่ยวเกาะล้านก็ ดีมากครับวันนี้ สนุกมากครับเนี่ย มีอะไรอะไรเยอะแยะ อยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ